การซ่อมการดูแลรักษาของช่างเนี่ยไม่ค่อยปิดบังอ่ะก็บอกกันตรงๆเลยว่าเนี่ย
ให้ดูตลอดให้ดูตลอดเลยนะครับ
อ่า ตลอดครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ช่วงบ่ายโมงนะครับ เราได้ต้อนรับ สมาชิกรถวีโก้คันหนึ่งมาเปลี่ยนสายพานเราลิ้น แล้ว เจ้าของรถที่มี ซี อาร์ วี อยู่ก็ปรึกษาว่ารถ ซี อาร์ วี ใช้แก๊ส ต้องการสารเคลือบบ่าวาล์ว ไปใช้ แล้วก็ผมแนะนำให้นำรถเข้ามาที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราตรวจเช็คแล้วก็ปรับจูนแก๊สให้ใหม่เพราะว่าได้ข่าวว่าแก๊สกินสองบาทกว่าใช่ไหม
ครับ ครับผม
อ่ากินเยอะไปหน่อย ครับ
อืม
ส่วนที่เสื้อเขียวที่หล่อที่สุดคนนี้ ก็คือเจ้าของรถวีโก้คันนี้นะครับ มาเปลี่ยนสายพานเอาลิ้น รู้จักยายนมาจากทางไหนครับ
ทุบเนี่ยทางอะไร
อ๋อทาง YouTube อ่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
อ่า
มาจากอำเภอสรรบุรี
ก็ญาติญาติก็มากันบ่อยเลยนะ
อ๋อญาติๆมาซ่อมบ่อยมาแนะนำมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ส่วนที่พี่วันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมมนัสศรีทัพครับจาก
มีความรู้ด้านช่างเหมือนเป็นอาจารย์ช่างคนหนึ่ง
ครับครับ อ่าครับ
นะครับ ก็ แนะนำมาด้วยว่าต้องทำแบบไหน
ครับผม พอดีผมเคยส่งคบิวเข้ามาทำที่นี่
แล้วก็ อ๋อครับคาร์บูเรเตอร์
ครับ
คาร์บูเรเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้ามีปัญหา เอาไม่อยู่ส่งมา เดี๋ยวเราจะซ่อมและติดเครื่องปรับจูนให้เสร็จเรียบร้อยเลย ไปถึงพร้อมใช้เลย
ครับ
ถ้าใส่ไปแล้วเครื่องยังสั่นก็ต้องตรวจอากาศรั่วที่ท่อไอดี อย่างเช่นข้อต่อท่อแวคกัม วาล์วหายใจเครื่องยนต์หรือวาล์วหม้อลมเบรกอย่างนี้เป็นต้น ต้องตรวจเช็ค โดยเฉพาะมาสด้าเขาจะมีกระเปาะลมอยู่อันหนึ่งขาวๆตรงนั้นพอจะรั่วบ่อยนะครับคาร์บูเรเตอร์นั้นเราจะ มีแท่น ซ่อมเสร็จเรียบร้อยเราปรับจูนให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้เลย เพราะฉะนั้นต้องไปตรวจ ส่วนต่างที่เครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่ง คันนี้ใช้มา กี่แสนกิโลครับ
แสนห้า
แสนห้าพอดีถึงรอบเปลี่ยนสายพานเราลิ้นไฟเตือนใช่ไหมครับอ่าไฟเตือนแล้วถึงเวลาแล้ว
ลา
ถึงเวลาต้องมาหาหมอรักษา เพราะตั้งแต่ใช้มาเนี่ยโหในรถคันนี้ตั้งสิบกว่าปีแล้วนะแถมรุ่นนี้
แต่ศูนย์ห้าสี่
อ่าแสดงว่าใช้น้อย แสนกว่ากิโลก็เหมือนกับ รถเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะขึ้นอ่ะเหมือนรถป้ายแดงอ่ะ บำรุงรักษาให้ถูกต้องตามกำหนดเวลาและรถจะไม่เคยเสียนะครับ เราอย่าปล่อยให้สายพานขาด มันจะเป็นปัญหาใหญ่ถ้าโดยเฉพาะรถ มิตซูหรือ รุ่นต่างๆอ่ะเวลาสายพานขาดมันตีเซ็นเซอร์หัก
ครับ
เซ็นเซอร์มันจะแพง แต่โตโยต้าเนี่ย ถ้ามันขาดอ่ะมันจะ บางทีตัวเฟืองเซ็นเซอร์ เป็นปันหักไว้เลยก็มี อย่างเงี้ยมันก็ปัญหามันจะเกิดมันบานปลายนะครับ ก็วันนี้ หลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยต้องไปขับทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ส่วนของ อาจารย์ช่างคนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาตรวจรถ ซี อาร์วี
เดี๋ยวผมเอารถมาดีกว่า
เอารถมาแล้วก็ เดี๋ยวจะเคลือบบ่าไว้ให้ดูครั้งแรก
ครับครับ
แล้วก็ต่อไปเคลือบเองได้เลยเพราะมีฐานเป็นช่างอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ผมก็กลัวก็ตีวีเพราะ
ครับ
ไม่กลัว
ในความคิดเห็นของพี่ในการ การแนะนำรถคันหนึ่งมาที่อู่เนี่ยเราใช้หลักการอะไร
ก็คือลักษณะการซ่อมการดูแลรักษาของช่างเนี่ย คือลักษณะคือแบบไม่ไม่ค่อยปิดบังอ่ะ
ครับ อืม
คือมีอะไรก็บอกกันตรงๆเลยว่าเนี่ยทางอ่า
ให้ดูตลอดให้ดูตลอดเลยนะครับ
ตลอดครับผม
อันไหนเสียก็คือเสียอันไหนไม่เสีย
เสียอ่าใช่
เราไม่ทำให้
ใช่
อย่างเมื่อกี้บอกว่าอยากจะเติมน้ำยาฟรีปั๊ม
ครับผม
แต่ผมตรวจแล้วความหน่วงยังได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเติม
อ่าโอเค ครับผม
จำไว้นะครับ
อืม
ฟรีปั๊มคำว่าฟรีปั๊มนั้นอ่ะเขาจะมีความหน่วง ของเขาที่คำนวณมาเสร็จเรียบร้อย
อืม
ความหน่วงยังดีอยู่ถ้าเราไปเติมเพิ่มเข้าไป รถจะกินน้ำมันทันทีเลย
หนักขึ้น
หนึ่งกิโลเนี่ยเพิ่มอีกห้าสิบสตางค์
<laughs>
ก็คือเขาไม่ฟรีไงครับ
อ๋อ
มันจะหมุนวู
ได้ได้ได้
้ตลอดแล้วมันจะดึงแรงไง
ได้ ดึกแล้ว
อ่ามันกินแรงเครื่อง
ก็คือ
เพราะฉะนั้นเวลาจะเติมอ่ะเวลาเราใช้นิ้วเนี่ยเกี่ยวใบพัดอ่ะจะหมุนคล่องติ้วเลยไอ้นั้นอ่ะ น้ำยาหมดเราถึงจะเติม หนึ่งหลอดนะครับ เติมแค่หนึ่งหลอดพอนะครับแต่น้ำยานั้นต้อง อยู่ในมาตรฐานของการ ใช้น้ำยาฟรีปั๊มต้องได้มาตรฐาน
ครับ
ถ้าเราเอาไป สารเหนียวก็ไปเติมเนี่ยเขาจะไม่ฟรี มันก็กินน้ำมัน อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการตรวจหน้างานการตรวจสอบก่อนการวิเคราะห์ก่อน เจ้าของรถเขาต้องการทำอะไรเราต้องตรวจสอบก่อน
ครับ
ถ้าไม่เสียเราจะบอกว่าไม่ต้องเติมไม่จำเป็นต้องเสียเงิน
ใช่ใช่
เสียเงินแล้วกินน้ำมันอีกต่างหากอย่างเงี้ย <laughs> ครับ
ครับครับ
กินแรงเครื่องในการสึกหรอสูงขึ้นกินน้ำมัน
วาง
แล้วก็เสียเงินเติมโดยที่เปล่าประโยชน์เลย
ครับ
ไม่ได้ประโยชน์เลยก็คือเสียเปล่าประโยชน์
ครับครับ
ครับ ใน การดูคลิปทุกครั้งมีคำถามเกี่ยวกับรถยนต์ถามได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาผมจะเป็นคนตอบเองทั้งหมดบน YouTube นะครับ สมาชิก ให้ระบุยี่ห้อรถยนต์ ส่วนค่าซ่อมที่ถามบ่อยๆก็คือค่าซ่อมเท่าไหร่เพราะเรายังไม่รู้เลยอะไรเสีย
อ่า
ต้องรู้ก่อนว่าอะไรเสีย อย่างมาเนี่ยเราจะวิเคราะห์งานก่อนวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนำเสนอให้ว่าเอองบประมาณซ่อมเท่านี้นะ
อ่า อืม
อ่าเจ้าของรถพร้อมไหมพร้อมก็ซ่อมให้
ใช่ใช่ผม
ถ้ายังไม่พร้อมเราจำเป็นต้องทำตัวที่ มีปัญหาให้รถวิ่งได้ก่อน
ใช่
อ่า ไอจุดที่มีปัญหาที่สุดเราถึงทำให้ให้ไปวิ่ง
เนี่ยจุดเนี้ยที่ผมติดใจว่าเออยังมีการเอาเสนอมาก่อนเนี่ยชุดนี้เท่านี้รับไหวไหมที่กำลังทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ถูก ถูกต้องครับ ก็ไปถึงไปลื้อๆทำเสร็จแล้วบินมาเก็บตังค์แล้วเกิดเจ้าของรถไม่มีตังค์มาทะเลาะกัน
นะ ผมไม่ไหว <laughs> ใช่
อ่านะ
ทีนี้เขาก็ชี้แจงดูเนี่ยค่าอะไรแค่นี้นะแค่นี้นะอ่าโอเค
ครับ นี่คือการทำงานที่ผมอบรมมาตลอด
รับได้ ครับครับ
และทุกเช้าต้องประชุมกัน
อืม
ก่อนเข้างาน อย่างวันนี้เราผิดพลาดอะไร
ครับ
เอาปัญหาของวันนี้พรุ่งนี้เช้าเรามาประชุมไม่อย่าให้เกิดคือการทำงานมันมีการผิดพลาด แต่ให้น้อยที่สุด
ครับผม
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองนะครับที่
ครับครับ ครับ
ไว้ใจทีมงานใหญ่ยนต์ ดูแลรถยนต์คันโปรดของท่านครับ
ก็ดูผมดู YouTube อ่ะผมก็โอโอเคผมก็แนะนำเขาอะไรหลายคนอ่ะ
ครับ
นี่ปกติผมอยู่อยุธยา
อ๋อ
แต่ถ้าไปบ้านแฟนอยู่ตรงนี้ใช่
แล้ว แล้วโดยเฉพาะเรามีรู้ความรู้เนี่ยด้านช่างด้วยเนี่ยจึงแนะนำได้ง่ายเนาะ
ครับครับผมก็แนะนำอ่ะ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวคันนี้เราจะล้าง air four ให้นะโดยล้างให้ฟรี
อ่า
ให้รถวิ่งดีขึ้นเพราะ air four ไม่เคยล้างมันจะสกปรก เดี๋ยวล้าง air four และเซ็นเซอร์ตัวไหน
อืม
มีปัญหาเดี๋ยวเราดูให้หมดเพราะเราจะใช้สแกนเนอร์ตรวจสอบให้
ครับ
พอเปลี่ยนสายพานแล้วลิ้นเสร็จเรียบร้อยเราตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
เอออาจารย์เดี๋ยว
อ่า
จะเข้าเรื่องนี้ป่ะมันมีเรื่องคลัตช์รุ่นเนี้ยเขายังไม่ได้เคยเปลี่ยนเลย
ครับ อ่า ไม่ไม่หมดหรอกครับ
อย่างไง
คือหนึ่งนะคลัตช์หมด เวลาเราวิ่งเราเข้าเกียร์เราเหยียบคันเร่งวืดไปเนี่ยคลัตช์เสียงเครื่องก็หึ่มแต่รถไม่วิ่ง
อืม
อ่านั่นคือคลัตช์บาง นะครับ ถ้าคลัตช์หมดเราแตะ คลัตช์นิดเดียวเข้าเกียร์ได้เลยไอ้ไอ้นั้นอะคลัตช์เริ่มหมดละ แต่คลัตช์บางต้องเหยียบประมาณครึ่งหนึ่งแต่ถ้าคลัตช์เหลือเยอะเราต้องเหยียบมิดถึงจะเข้าเกียร์ได้
อ๋อ ครับ อ่า ได้
ก็คือความหนายังได้เขาจับได้อยู่ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเราเหยียบ คลัตช์ลงไปนิดเดียวเข้าเกียร์ได้เตรียมเปลี่ยนทันทีเลย ไม่งั้นเวลาขึ้นเขาเรียบร้อย ต้องขึ้นยานแม่กลับแล้ว <laughs> มันวิ่งไม่ได้
แล้วเป็นไงตอนเนี้ยยังใช้ได้อยู่
นะวิธีการตรวจเช็คคลัตช์นะครับ ข้อที่หนึ่งเวลาเราเข้าเกียร์เราออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรแล้วแต่เราเหยียบไปเนี่ยเสียงเครื่องวู้แต่รถไม่วิ่ง ไอ้นั้นเขาเรียกคลัตช์บาง
อืม คาดบาง
จะหมดแล้วล่ะ แล้วข้อที่สอง สังเกตอีกเวลาเราเหยียบคลัตช์นิดเดียวเข้าเกียร์ได้ไอ้นั่นอะเปลี่ยนได้เลย ถ้าเราเหยียบครึ่งหนึ่งก็คือคลัตช์บางนั่น แต่ถ้าเราเหยียบ ครึ่งหนึ่งเข้าไม่ได้ต้องเหยียบมิดไอ้นั้นก็คือ คลัตช์ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับตรวจสอบด้วยตัวเองได้ครับ
ครับ
อ่าวันนี้ก็คุยกันมานานนะครับ
ครับครับ
อย่าลืมบำรุงรักษารถยนต์ของท่านด้วยผลิตภัณฑ์ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองทั้งหมดสิบสองตัวควบคุมรถทั้งคันไม่ว่าดีเซลหรือเบนซิน ควันดำเท่าไหร่เราแก้ได้หมดแล้วแก้จบเราใช้ระยะยาว วันนี้ก็ขอขอบคุณทั้ง
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ท่าน ครับทั้งสองท่านครับ
อย่างนี้ง่ายความรู้บ้าง
เดี๋ยวคลิปหน้า
ได้ความรู้
คลิปหน้า
ได้ความรู้บ้าง
ไปชมต่อนะเป็นคลิปอะไรสวัสดีครับ
ครับครับ